สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม ยู จี เอ็น เอ็กซ์ หก ด้วยคำสั่ง Shell นะครับ เรามาดูกันครับ ผมได้เตรียมโมเดลเพื่อที่ทำการสอนไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่คือลักษณะของไอคอนคำสั่ง Shell นะครับ เราคลิกที่คำสั่งครับ เราจะได้กรอบหน้าต่างของคำสั่ง Shell ดังรูปนะครับ ในส่วนคำสั่ง Shell เนี่ยคือการทำให้วัสดุเป็น solid body นะครับ คือลักษณะกวงนะครับ หรือว่าเป็นกระป๋องอะไรพวกนี้นะครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของ Tab เนี่ย เมื่อเราคลิกเนี่ย เราจะได้คำสั่งแยกมาอีกสองอย่าง คือ หนึ่ง คือ remove face ten shell นะครับ แล้วก็ shell all face นะครับ ดังที่เห็นนะครับ ในส่วนของ thickness นะครับ คือการกำหนดความหนาเท่าไหร่ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของ remove face อันแรกก่อนนะครับ เมื่อเราคลิกที่หน้าผิวชิ้นงานเนี่ย เราจะดูนะครับ ความหนาเนี่ยจะกำหนดไว้ที่ สอง มิล คือความบางของโมเดลที่เราทำ นี่คือลักษณะของ solid body นะครับ โดย remove face เนี่ยจะเป็นการเจาะในแบบมีผิวเปิดนะครับ เมื่อเราคลิกตรงส่วนผิวหน้าด้านไหนผิวนั้นจะเปิดออกนะครับ และคงเหลือผิวด้านนอกไว้ที่ความหนา สอง มิลนะครับ ดังรูปต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนคำสั่งที่สองของ Shell นะครับ คือคำสั่ง Shell all face นะครับ Shell all face คือการทำให้เกิด solid body แบบไม่เปิดผิวหน้านะครับ Thickness เนี่ยเราให้ที่สองเหมือนเดิม เมื่อเราคลิกที่โมเดลทำการโอเคเนี่ย ดูตรงผิวนอกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะตัดข้างในให้ดูนะครับนี่คือลักษณะคำสั่ง Shell all face นะครับ คือการทำให้เกิด solid body แต่ไม่เปิดผิวหน้านะครับ โดยความหนา สอง มิลที่นะครับ ที่เรากำหนดไว้นะครับ และกับผมขอจบการสอนการใช้คำสั่ง ยู จี เอ็น เอ็กซ์ หก ด้วยคำสั่ง Shell ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ